สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรัญชนาดวงแก้วน้อย ตำแหน่งครู ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ดิฉันได้พัฒนาแบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แรงบันดาลใจในการสร้างนวัตกรรม เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในระยะเวลานั้น ครูได้ทำการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on hand ควบคู่กันไป ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนและครูได้มีปฏิสัมพันธ์ พูดคุย สอบถาม หรือหากนักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยจากบทเรียน ก็สามารถถามได้ทันที นักเรียนบางคนไม่สามารถเข้าเรียนได้ เนื่องจากครอบครัวไม่มีมือถือ หรืออุปกรณ์ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ บางครอบครัว ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับดูแล เนื่องจากต้องออกไปทำงาน จึงทำให้นักเรียนขาดการเอาใจใส่ และขาดความรับผิดชอบในการทำงานและการส่งงาน นักเรียนบางคนไม่สนใจเข้าเรียน ทำให้เรียนไม่ทันเพื่อน เมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ แต่ความพร้อมในการเรียนรู้เนื้อหาวิชา และการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับผู้อื่นของนักเรียนลดลง มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ หรือ Learning Loss ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในช่วงการเรียนออนไลน์ ปัญหานี้ครูผู้สอนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน และต้องการแก้ไข ปัญหาดังกล่าวส่งผลต่อพัฒนาการด้านต่างๆของนักเรียน โดยนักเรียนแต่ละคนมีพื้นฐานการเรียนรู้ และการถูกดูแลเอาใจใส่ที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดช่องว่างทางการศึกษาขึ้น จึงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาแบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ เนื่องจากเป็นเนื้อหาในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก่อนที่นักเรียนจะผันวรรณยุกต์ได้นั้น นักเรียนจะต้องรู้จักอักษรสามหมู่ หรือไตรยางศ์ รวมไปถึงคำเป็นและคำตายด้วย โดยแบบฝึกหัดที่พัฒนาขึ้น เป็นสื่อการเรียนรู้สำหรับแก้ปัญหาการเรียนรู้เนื้อหาวิชา รวมไปถึงพัฒนาทักษะและเจตคติต่างๆ ของนักเรียน ประกอบการจัดการเรียนการสอนแบบกลุ่มย่อย ให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายร่วมกัน ได้ลงมือปฏิบัติจริง และเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร โดยมีการพูดคุย หรือทำข้อตกลงกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม ซึ่งการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเพื่อทำกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วคละเด็กที่มีความสามารถแตกต่างกัน จะช่วยให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ครูผู้สอนเข้าใจความสามารถของนักเรียนเป็นรายบุคคลได้มากขึ้น ส่งเสริมความสามัคคีในกลุ่ม ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข นวัตกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย ขั้นตอนในการสร้างนวัตกรรม โดยขั้นตอนแรก ครูได้ทำการวิเคราะห์ปัญหาที่ต้องการแก้ไข คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จึงพัฒนาแบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย โดยกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักเรียน โดยได้ศึกษาค้นคว้าหลักวิชาการ แนวคิด ทฤษฎี ผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วนำมาผสมผสานกับความคิดและประสบการณ์ของตนเอง แล้วจึงกำหนดเป็นกรอบแนวคิดของกระบวนการเรียนรู้ขึ้น คือ การเรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะสูงขึ้น เมื่อตัดสินใจพัฒนาแบบฝึกทักษะเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ครูผู้สอนจึงได้ศึกษาวิธีการจัดทำนวัตกรรม รวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลสัมฤทธิ์หรือเครื่องมืออื่นๆตามวิธีการนำไปทดลองใช้กับนักเรียนที่ต้องการแก้ปัญหา เพื่อหาข้อบกพร่องที่ควรแก้ไขก่อนการนำไปใช้จริง เมื่อเริ่มใช้นวัตกรรม ครูผู้สอนควรที่จะแนะนำให้ผู้เรียนเข้าใจวิธีเรียนเสียก่อน แล้วให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน และเมื่อใช้นวัตกรรมเสร็จแล้ว ก็ต้องมีการทดสอบหลังเรียนอีกครั้ง เมื่อนำนวัตกรรมไปขยายผล โดยให้ผู้อื่นทดลองใช้และให้คำแนะนำในการปรับปรุงแก้ไขจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงจะสามารถจัดทำนวัตกรรมนั้นเผยแพร่ต่อไปได้ ในการสร้างนวัตกรรมจะมีวิธีดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การสร้างแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 8 แผน แผนละ 1 ชั่วโมง รวม 8 ชั่วโมง คือ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 2 และ 3 จะเป็นแผนการเรียนรู้ในเรื่องของไตรยางศ์ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 4 และ 5 จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของคำเป็นและคำตาย แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 6 7 และ 8 จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ ซึ่งในแต่ละแผนจะมีองค์ประกอบกระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่มย่อยของแผนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นที่ 1 นำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 คือการชี้แจงงานและกติกาการทำงาน ขั้นที่ 3 การแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม ขั้นที่ 4 การรายงาน และขั้นที่ 5 การอภิปรายและสรุปผล 2. จัดทำแบบฝึกทักษะเรื่อง ไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 เล่ม 8 แบบฝึกทักษะได้แก่ แบบฝึกทักษะที่ 1 บอกฉันทีฉันอยู่อักษรหมู่ใด แบบฝึกทักษะที่ 2 จำง่ายๆได้ร่วมหมู่ แบบฝึกทักษะที่ 3 พาฉันไปหาเพื่อนหน่อย ทั้ง 3 แบบฝึกทักษะนี้จะเป็นเรื่องของไตรยางศ์หรืออักษร 3 หมู่ ในแบบฝึกทักษะนี้ นักเรียนจะสามารถจำแนกพยัญชนะไทยออกเป็นอักษรสูง กลาง และต่ำได้ นักเรียนสามารถบอกวิธีท่องจำพยัญชนะอักษรสามหมู่ เขียนพยัญชนะอักษรสามหมู่ และบอกจำนวนพยัญชนะอักษรสามหมู่ได้ รวมไปถึงสามารถแยกพยางค์หรือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสามหมู่ได้ ต่อมาในแบบฝึกทักษะที่ 4 ลองแยกกันดู จะได้รู้เป็นหรือตาย และแบบฝึกทักษะที่ 5 จำแนกคำ นับจำนวน แบบฝึกทักษะที่ 4 และแบบฝึกทักษะที่ 5 นี้ จะเป็นเรื่องของคำเป็นและคำตาย โดยในแบบฝึกทักษะนี้ นักเรียนจะสามารถแยกส่วนประกอบของคำที่กำหนดได้ และสามารถจำแนกคำว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายได้ ต่อมาเป็นแบบฝึกทักษะที่ 6 จับกลุ่มคำตามเสียงวรรณยุกต์ แบบฝึกทักษะที่ 7 วิเคราะห์คำก่อนการผันวรรณยุกต์ และแบบฝึกทักษะที่ 8 ผันคำนำไปใช้ ในแบบฝึกทักษะที่ 6 7 และ 8 จะเป็นเรื่องของการผันวรรณยุกต์ โดยในแบบฝึกทักษะนี้ นักเรียนจะสามารถจัดกลุ่มคำที่กำหนดให้ตามเสียงวรรณยุกต์ สามัญ เอก โท ตรี หรือจัตวา สามารถจำแนกคำที่กำหนดให้ว่าเป็นอักษรสูง กลาง หรืออักษรต่ำ จำแนกตัวสะกดของคำที่กำหนดให้ว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย และสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ของคำที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้อง และสุดท้าย นักเรียนสามารถเลือกใช้คำที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้อง เมื่อเติมคำในประโยคให้สมบูรณ์แล้ว สามารถอ่านออกเสียงประโยคได้ และเห็นคุณค่าของการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง 3. สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบปรนัย ชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือก จำนวน 20 ข้อ ซึ่งใช้เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยมีเนื้อหาในเรื่องของไตรยางศ์จำนวน 10 ข้อ คำเป็น คำตาย จำนวน 3 ข้อ และการผันวรรณยุกต์จำนวน 7 ข้อ รวมทั้งสิ้น 20 ข้อ 4. การสร้างแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย เป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ จำนวน 10 ข้อ โดยมีรายการประเมินดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ขั้นตอนการจัดกิจกรรมเป็นลำดับต่อเนื่องไม่ซับซ้อน ข้อที่ 2 เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนฝึกคิด วิเคราะห์คำอักษรสามหมู่ ข้อที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อ ข้อที่ 4 การเรียนการสอนด้วยกระบวนการกลุ่ม จะช่วยให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และมีความรับผิดชอบ ข้อที่ 5 เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความคิดเห็นระหว่างเพื่อน ข้อที่ 6 เป็นกิจกรรมที่นักเรียนมีความสุขในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้อที่ 7 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี การช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม ข้อที่ 8 เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 9 เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการทำงานกลุ่ม และข้อที่ 10 เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะการทำงานไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ผลที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย พบว่าค่าเฉลี่ยและประสิทธิภาพด้านผลลัพธ์ระหว่างคะแนนทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.34 คิดเป็นร้อยละ 43.44 หลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 7.34 คิดเป็นร้อยละ 73.44 เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน โดยมีค่าความต่างเฉลี่ยเท่ากับ 3.00 คิดเป็นร้อยละ 30.00 สำหรับแบบประเมินความพึงพอใจต่อการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่า มีความพึงพอใจเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 4.61 อยู่ในระดับเหมาะสมมากที่สุด และเมื่อพิจารณาทุกข้อพบว่ามีคะแนนเฉลี่ยอยู่ทั้งหมด 5 ลำดับ จึงขอพูดถึงเฉพาะลำดับที่ 1 และลำดับที่ 5 โดยลำดับที่ 1 ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดอยู่ที่ 4.81 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับเหมาะสมมากที่สุด คือข้อที่ 1 ขั้นตอนการจัดกิจกรรมเป็นลำดับ ต่อเนื่องไม่ซับซ้อน และในลำดับที่ 5 มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.50 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับเหมาะสมมาก คือข้อที่ 2 และข้อที่ 3 เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนฝึกคิด วิเคราะห์คำอักษรสามหมู่ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อ ข้อเสนอแนะหลังจากการใช้แบบฝึกทักษะ 1. แบบฝึกทักษะใดที่นักเรียนทำแล้วได้คะแนนน้อย ควรมีการเน้นย้ำซ้ำทวนในเนื้อหานั้นๆให้กับผู้เรียน และให้ผู้เรียนได้ลงมือทำแบบฝึกทักษะอีกครั้ง 2. ควรทดลองใช้แบบฝึกทักษะกับประชากรกลุ่มอื่นๆ ไม่เฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในโรงเรียนของครูผู้สอนเท่านั้น อาจทำให้นวัตกรรมที่สร้างขึ้นยังคงมีความบกพร่องและไม่สมบูรณ์ 3. ขาดการเผยแพร่นวัตกรรมที่สร้างขึ้นในหลากหลายช่องทาง ควรมีการเผยแพร่ในช่องทางโซเชียลมีเดีย 4. ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แบบฝึกทักษะ กิจกรรมที่ใช้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ควรมีหลากหลายมากขึ้น ไม่เฉพาะการใช้กิจกรรมกลุ่มเท่านั้น ถึงแม้ว่าการทำกิจกรรมกลุ่มจะเป็นการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความสามารถแตกต่างกัน ให้สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ แต่ควรฝึกให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมแบบเดี่ยว เพื่อสร้างความเข้าใจด้วยตนเอง การต่อยอดนวัตกรรม จากการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องไตรยางศ์และการผันวรรณยุกต์ ประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบกลุ่มย่อย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเพิ่มความน่าสนใจของเนื้อหา และเร้าความสนใจให้กับผู้เรียน อาจปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่จำเพาะเพียงกระบวนการกลุ่ม อาจเพิ่มเติมด้วยเกมการศึกษา เทคนิคคู่คิด เพื่อให้นักเรียนมีความตื่นเต้น และไม่เบื่อในการเรียนรู้เนื้อหา มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น จากการอ่านเนื้อหาในใบความรู้ อาจเปลี่ยนเป็นการอ่านเนื้อหาจากสื่อ PowerPoint หรือ Canva ที่ครูสามารถสร้างสรรค์ให้มีสีสันสวยงาม มีการเคลื่อนไหว และมีรูปแบบที่น่าสนใจได้ นอกจากนี้ต้องคำนึงถึงบริบทของผู้เรียนในการเรียนรู้และการใช้สื่อต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาการเรียนรู้และผู้เรียนมากที่สุด